สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อความลับในใจที่เขาไม่กล้าบอกคุณ เขามีความลับในใจอะไรที่ไม่กล้าบอกคุณนะคะ อ่า ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานของเขาก่อนแล้วกันเนาะ ลัคนาหรือราศีของเขาคนนี้นะคะ มิถุน มีนกรกฎพิจิก มิถุนมีนกรกฎพิจิก มังกร อ่ะ ประมาณนี้ คนนี้ เอ่อ เป็นคนที่บุคลิกดูดีนะคะ สะอาด สะอาดสะอ้าน ดูค่อนไปทางเนี้ยบ แต่งตัวดี แต่งตัวเก่ง แล้วก็ เอ่อ เป็นคนที่ทุ่มเท เวลารักใครคือรักจริง หรือเวลาที่เขาชอบอะไรสนใจสิ่งไหน เขาก็จะทุ่มเทกับสิ่งสิ่งนั้นเต็มที่นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก เรียกว่าจะเป็น เป็นคนคลั่งรักคนหนึ่งก็ว่าได้นะ เขาจะมีความ ความโรแมนติก ความแบบว่า เอ่อ ดูแลเอาใจใส่คนรัก หรือว่าแบบชอบแนว skinship ชอบแบบว่าอยู่ใกล้ชิดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย อืม มี มีความแบบนั้น แต่ว่า แต่คนคนนี้ก็จะมีความที่ เอ่อ รัก รักตัวเอง รักตัวเองเป็น เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่โอเค ความสัมพันธ์ไม่ตอบโจทย์ หรือแบบรู้สึกมีอะไรที่ไม่ใช่แล้วก็อาจจะถอย อาจจะเลือนหายไป คือมัน มันจะเป็นช่วงจังหวะที่แบบเวลาคลั่งรักก็คลั่งสุดๆ แต่พอ อ่า เวลาผ่านไปก็อาจจะมีแบบจืดจางบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าใครที่ทำให้เขารักได้แบบจริงๆจังๆ เขาก็ เขาก็หวานตลอดนะ อืม แต่ต้องเป็นคนที่แบบว่ารู้สึกแบบรักจริงๆอะไรอย่างงี้นะ แต่ถ้าแบบแค่ชอบก็อาจจะเป็นแบบคลั่งรัก คลั่งรักชั่วครั้งชั่วคราวอะไรแบบนี้ได้ แต่เขาเป็นคนเสน่ห์แรงอะ เขาเป็นคนเสน่ห์แรงก็อาจจะมีคนเข้ามาสนอกสนใจหรือว่า เอ่อ ให้ความสนใจเขาเยอะ มีช้อยเยอะอะไรอย่างเงี้ย อืม โอเค เขามีความลับอะไรในใจที่เขาไม่กล้าบอกคุณคะ เขามีความลับในใจอะไรที่ไม่กล้าบอกคุณขอหกใบแล้วกันเนาะ Queen of Wands Six of Swords The Sun Hermit Nine of Swords Eight of Swords จากไพ่เนี่ย ความลับในใจของเขาคือ จริงๆแล้วเขารู้สึกแบบ เขาชอบคุณมากๆอ่ะเขาเขามีความหลงไหล มีความ ลุ่มหลงในตัวคุณ รู้สึกแบบมีแรงดึงดูดมหาศาลจากคุณอ่ะ เรียกว่า เอ่อมีมี passion มากๆ ชอบมากๆ อยากได้มากๆ เป็นความรู้สึกที่ที่ค่อนข้างร้อนแรง รุนแรงมากๆด้วย แต่ว่าแต่ว่าเหมือนเขาเขาเก็บอาการ พยายามเก็บอาการ ไม่ให้คุณรู้ว่าความรู้สึกลึกๆในใจเขาอะมัน มันรุ่มร้อนขนาดไหน หรือว่าเขาเขามีความรู้สึกกับคุณมากขนาดไหน เขาอาจจะแบบทำตัวเหมือนไม่อะไรมากมาย ไม่ได้ชอบอะไรมากมาย ไม่ได้แบบหลงไหลได้ปลื้มหรือแบบทำตัวนิ่งทำเหมือนแบบเก็บอาการสุขุมอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆอะ เขาชอบคุณมากๆเลยนะ แล้วเขา เขารู้สึกว่า เขามีความสุขเวลาเวลาที่อยู่ใกล้คุณ มีความสดใส มีความรู้สึกแบบ เหมือน ได้เป็นตัวของตัวเอง หรือว่าได้ได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย มันมีความสดใส มีความร่าเริง มีความสุข อยู่ในนั้น แต่ในขณะเดียวกันน่ะ เขาก็ต้องเก็บความรู้สึก เก็บอาการ เพราะมันมีเงื่อนไขหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเปิดเผยความรู้สึกนี้ไม่ได้ เป็นความกลัว เป็นความกังวล เอ่อ เราต้องขอดูไพ่เพิ่มเติม เขากังวลอะไรนักหนา คือส่วนหนึ่งอะเรามองว่าเขาเขารู้สึกว่า เอ่อ ถ้า ถ้าคุณอะรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ หรือแบบรู้ว่าคุณ ว่าเขาชอบคุณมากแค่ไหนอะ มันจะกลายเป็นว่า คุณจะควบคุมเขาได้ หรือคุณจะเป็นฝ่ายคุมเกม เขาจะแบบ ถูก ถูกคุณครอบงำได้อะไรอย่างเงี้ย เหมือน เหมือนจะต้องแบบเป็นฝ่ายรอ เป็นฝ่ายรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะกลายเป็น เป็นผู้นำในเกมนี้ เออ ส่วนหนึ่งอะเป็นแบบนั้น กับอีกส่วนหนึ่งอะเรามองว่าเขามีความ มีความกังวล เพราะอะไรถึงไม่กล้าเปิดเผย อ่า โอเค เพราะคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์เก่าๆหรือเปล่า เป็น เป็นแฟนเก่า เป็นคนคุยเก่าที่เหมือนจบกันไปแล้ว แต่ว่าบังเอิญเขายังมีความรู้สึกกับคุณ คือเหมือนแบบ อยากกลับมา อยากอยู่ในชีวิต อยากคุยต่อ อยากไปต่อ แต่ว่ามันมี มันมีเงื่อนไขในอดีต นั่นหมายความว่ามันเคยมีเรื่องที่ทำให้คุณกับเขาอะต้องจบกัน ต้องเลิกลากัน ซึ่งเขาเองอาจจะเป็นคนที่ผิด หรือทำให้คุณเสียใจ และเนี่ยมันมีการตั้งดาบขึ้นมา เห็นไหม Queen of Swords ตั้งดาบขึ้นมาเหมือนแบบ เอ่อ มีเงื่อนไขอะไรบางอย่าง เช่น คุณอาจจะตั้งเงื่อนไขว่าถ้ากลับมาเขาต้องทำตัวให้ดีกว่านี้ เขาต้อง ลดละเลิกสิ่งนั้นสิ่งนี้ อะไรก็แล้วแต่ที่ที่เคยทำ เช่นเมื่อก่อนเขาอาจจะเคยเจ้าชู้ อ่ะ คุณก็ตั้งเงื่อนไขว่า ถ้าเจ้าชู้อีก ถ้า ถ้าทำอะไรผิดอีก คุณแบบตัดเลยนะ หรือว่า อ่ะ ถ้ายังแบบจะออกไปปาร์ตี้ยังเจอคนนู้นคนนี้อีก ซึ่งมันจะเป็น ทำให้ ให้เขามีโอกาสได้เจอผู้คนมากมาย ทำให้เขามี มีโอกาสที่จะหวั่นไหวได้อย่างเงี้ย ก็ ตัดวงจรซะ ไม่ต้องออกไปเที่ยว ไม่ต้องออกไปเจอผู้คนอะไรมากมาย ไปได้ แต่ไม่ใช่ไปบ่อยๆ ไปเที่ยวกับเพื่อนได้ แต่ไม่ให้ไปแบบบ่อยๆ หรือแบบดื่มเยอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันจะทำให้ มีโอกาสที่จะไปแบบหลงระเริงหรือว่าพลาดพลั้งได้ คุณก็อาจจะตั้งเงื่อนไขแบบนี้ขึ้นมา แล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบกลัวทำไม่ได้ กลัวทำผิด กลัวทำพลาด สังคมฉันก็ต้องมีเพื่อน ฉันก็ต้องไปเจอ เอ่อ หรือว่ายังต้องพบปะผู้คนมากมายอะไรอย่างเงี้ย คือ คือมันอาจจะมีเงื่อนไขอะไรที่ ที่ตั้งขึ้นมาแล้ว แล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขากลัว เขากลัวจะทำไม่ได้ เขากลัวจะพลาดอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่เขาเองอ่ะ เขาต้องการคุณมากๆ เขาอยากจะไปต่อกับคุณ เขารู้สึกว่า เออ เขา เขาอยากที่จะ มีคุณต่อไปอ่ะ แต่ก็ ส่วนหนึ่งก็กลัว กลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้ กลัวว่าตัวเองจะทำตามที่รับปากกับคุณไว้ไม่ได้ด้วย แล้วก็ เอ่อ สองก็คือที่ ที่พยายาม พยายามนิ่ง พยายามที่จะไม่แสดงออกให้คุณรู้ว่าเขารักคุณมาก เขาชอบคุณมาก เขาต้องการคุณมากแค่ไหนเนี่ย ก็คือเหมือนแบบ เก๊กอะ อะ ใช้คำง่ายๆก็คือเหมือน เหมือนเก๊ก เหมือนแบบว่ารักษาภาพลักษณ์ของตัวเอง เพื่อที่จะ ไม่ให้คุณแบบรู้สึกว่าคุณเหนือกว่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้คุณรู้สึกว่า เออ คุณถือไพ่เหนือกว่า คุณจะทำอะไรกับเขาก็ได้ เขาเป็นลูกไก่ในกำมืออะไรแบบนี้ ไม่อยากให้ สถานการณ์เป็นแบบนั้น ไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกแบบนั้น เออ ก็เลยเหมือนทำแบบว่า อ่ะ นิ่งๆ ทำเป็นแบบ เออ มันก็ไม่อะไรเท่าไหร่หรอก อะไรอย่างเงี้ย แต่ลึกๆในใจอ่ะ มันหวั่นไหวมากเลยนะ <chuckles> แล้วเขาอะเอาจริงๆอะเขารักคุณมากกว่าที่คุณคิด อืม คุณอาจจะสงสัยว่าอะถ้ารักแล้วทำไมถึงแบบ ทำไมถึง ไม่ ไม่กล้ารับปากหรือว่ายังกลัวที่จะทำ ทำในสิ่งที่คุณขอร้องไม่ได้ ยังจะทำให้คุณเสียใจอีกหรออะไรอย่างเงี้ย คือเรามองว่าบางทีอะ เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือบางทีมันเกิดการผิดพลาด หรือเอ่อปัจจัยอื่นๆอะ สิ่งยั่วยุต่างๆอะอย่างที่บอกแล้วว่าโอเค สมมุติคุณขอเขาว่าห้ามมีคนอื่น อย่าไปมีคนอื่นอีกนะ อย่านอกใจอะไรอีกนะ เขาก็พยายามแล้วนะ แต่ว่าโอเค ถ้าวัน วันหนึ่งเขาต้องไปเจอผู้คนมากมายอ่ะ เขาอาจจะไม่ยุ่งกับใคร ไม่ไม่ไม่สนใจใคร แต่มันก็จะมีคนเข้าหาหรืออะไรเงี้ย เขาก็ห้ามไม่ได้ และเขาก็อาจจะกลัว กลัวในเรื่องของ อารมณ์พาไป ความหวั่นไหว คือเขาก็คงไม่ได้แบบหนักแน่นพอขนาดนั้น โอเค รักก็รัก แต่ว่าถ้าสมมุติว่า ณ ตอนนั้นไม่ค่อยมีสติล่ะ อ่า เช่น เหล้าเข้าปากแล้ว เมาแล้ว หลงหลงลืมลืมอะไรไปบ้าง ขาดการยับยั้งชั่งใจ ขาดสติอะไรอย่างเงี้ย คือมัน มันก็เกิดขึ้นได้ หรือว่า อ่า มันต้องไปเจออยู่เรื่อยๆ อย่างเงี้ย มันต้องเจอคนนั้นคนนี้อยู่เรื่อยๆ หรืออาจจะมีคนที่แบบพุ่งเป้ามา พุ่งเป้ามาแบบว่าตั้งใจมาจีบเขาเลย ต่อให้รู้ว่าเขามีแฟนแล้ว หรือคบกับคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วคนคนนั้นก็ยัง ต้องมาพบมาเจอกันอยู่ในชีวิต อาจจะแบบว่า อ่ะ เกี่ยวข้องกันเรื่องงาน หรือว่ามี เอ่อ การเกี่ยวข้องมี connection อะไรกันทางอื่นที่มันต้องติดต่อกัน มันยากที่จะหลีกเลี่ยงอย่างเงี้ย ต่อให้เขาจะแบบว่า ตั้งใจแค่ไหน แต่ เขาก็ไม่สามารถรับปากได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็เลยแบบมีอาการกลัว แต่ไม่ใช่ว่าเขาแบบ เหมือนกับว่าตั้งใจที่จะนอกใจนะ ถ้า ถ้าดูแล้วอะ หรือไม่ใช่ตั้งใจที่จะทำผิด เพราะเขาดูตั้งใจที่จะ ทำตามที่รับปากหรือตามที่คุณขอร้อง เพียงแต่เขาแค่กังวล กังวลกับสิ่งต่างๆที่มันยังไม่เกิด กังวลกับสิ่งต่างๆรอบตัวเขาอะ คือตัวเขาอะ เขาจะไม่ทำอะไรหรอก เขาพยายามที่จะไม่ทำผิดอีกหรอก เออ แต่ว่า เขาก็ไม่รู้ว่า สถานการณ์หรืออะไรต่างๆอะ รอบๆตัวเขาอะ มันจะเอื้ออำนวยไหม หรือมันจะแบบมีอะไรที่ทำให้เขาต้องพลาดต้องพลั้งอีกไหม อะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่อยู่ว่าตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอก ถ้ามันจะเกิดการนอกใจมันก็ต้องสองฝ่ายร่วมกันอะไรอย่างนี้แหละ ก็เข้าใจแต่ว่า ก็ต้องเข้าใจในคำว่าสิ่งยั่วยุเนาะ สิ่งยั่วยุที่แบบบางที เป็นอะไรที่คาดไม่ถึงหรือว่าพยายามหลีกเลี่ยงแล้ว แต่มันก็ยากลำบากเหลือเกินอะไรเงี้ย บางทีมันก็มีจริงๆนะคะ อ่ะ ก็ไม่ได้เข้าข้างเขานะ ไม่ได้เข้าข้างเขาหรอก เราก็มองว่าถ้าคนเราหนักแน่นจริง เอ่อ ยึดมั่นถือมั่น รักเดียวใจเดียวจริง ใครจะมาอะไรยังไงก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ว่า ถ้าดูจากจากพื้นฐานของเขาอะเมื่อกี้อะที่ดูไพ่ลักษณะของเขา เขาก็ดูแบบเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่แบบว่า เออดูมี มีอะไรในตัวเองอะมีมีแรงดึงดูดอะ แล้วก็หว่านเสน่ห์เป็นใช้เสน่ห์เป็นอะไรอย่างเงี้ย คือพื้นฐานของเขาต่อให้เขาจะอยู่เฉยๆ เขาอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้ทำอะไร แต่คนอื่นมองอะคนอื่นมองมาก็จะมองว่า เออเขาเขาดูแบบ มีแรงดึงดูดอะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาแค่พูดธรรมดา แต่คนอื่นกลับรู้สึกว่าคำพูดของเขามันดูเย้ายวน มันดูเชิญชวนจังเลยอะไรอย่างนี้ ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะคะอ่ะก็ประมาณนี้จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ